สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ICE See You Channel กับหัวข้อ Illustrator Trick Tip ในคลิปนี้ครับ เป็น อี พี ที่ สามขีดสาม part ที่ สอง ครับ ก็เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะครับของเซตนี้ที่ผมจะทำต่อไป โอเค เรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้สร้างสี่เหลี่ยมลงไปเป็นสีอะไรก็ได้ จากนั้นครับให้วาดวงกลมไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะวาดไว้ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับให้เลือกทั้งสอง Object นะครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ เพื่อทำการตัดส่วนที่เป็นวงกลมออก ให้เรากด Shift M นะครับ หรือ Shape Building Tool จากนั้นกด Alternate ค้างไว้ครับ เพื่อลบส่วนที่เป็นวงกลมทิ้ง เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่ถูกเจาะเป็นวงกลมนะครับ ต่อไปครับให้วาด Background อีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนสีครับ ถ้ามันอยู่ด้านหน้านะครับ ให้ทุกคนคลิกไปไว้ด้านหลังสุด โดยการคลิกขวาไปที่ Arrange นะครับ Send to Back ต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้สมาธินิดนึง เริ่มจากการล็อก Background นะครับ ที่เป็นสีส้มด้านหลังสุด โดยการกด Ctrl เลขสอง หรือถ้าทุกคนไม่มีแป้นพิมพ์ที่มันมีตัวเลขครับ ให้เราไปที่ Object ครับ แล้วกดคำว่าล็อกนะครับ มันก็จะล็อกให้ส่วนที่เราต้องการ ต่อไปครับให้เรา Copy ครับ พื้นที่สีเขียวนะครับ อีกอันนึงก็คือกด Ctrl C แล้วกด Ctrl B ต่อไปครับเปลี่ยนสีให้มันดูได้ชัดเจน พอเปลี่ยนสีเสร็จนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ Isolate Select Compound Path ให้เราทำการเปลี่ยนจาก Fill นะครับ ให้เป็น Stroke ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ Fill ก็จะกลายเป็น Stroke นะครับ เห็นเส้นเล็กๆไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ให้เราลบ Stroke ครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมข้างนอกออกนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ ตรงขอบนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ลบออกไป มันก็จะเหลือแค่ส่วนตรงกลางนะครับ ที่เป็นวงกลมเห็นไหมครับ จากนั้นก็เป็นสเต็ปเดิมเลยนะครับ ที่ผมเคยสอนมาแล้ว ให้เรากลับไปเปิดดูได้นะครับ ก็คือให้เราคลิกที่เส้น stroke นะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็น gradient ครับ จาก gradient นะครับ ให้เราเปลี่ยนสีเป็น white and black จากนั้นให้คลิก radial gradient จากนั้นปรับค่า stroke เป็น apply gradient across stroke เปลี่ยน transparency นะครับ ให้เป็น multiply จากนั้นครับเส้น stroke นะครับ มันยังเล็กเกินไปให้เราขยายใหญ่ขึ้นเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ขยายขึ้นไปเส้น stroke อ่า ต่อไปนะครับ เราต้องการให้สีดำอยู่ข้างในครับ สีขาวอยู่ด้านนอกครับ โดยการกด gradient ครับ เราไปปรับที่ reverse gradient ครับ เท่านี้ก็สีดำอยู่ด้านในครับ สีขาวอยู่ด้านนอกแล้วครับ โอเค จากนั้นครับให้กลับไปที่หน้าจอปกติครับ โดยการกดคลิกขวา Exit Isolate Mode เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงาแล้ว ต่อไปครับให้เราปรับเงาตามใจชอบนะครับ ผมจะปรับให้ดูแบบเร็วๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ในการทำเงาแบบเหมือนเรากำลังเจาะกระดาษลงไปนะครับ เป็นวงกลม เราสามารถนำวิธีการนี้ครับไปประยุกต์ใช้กับภาพแบบนี้แบบนี้ได้นะครับ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว อย่าลืมแปลง stroke ให้เป็น mesh นะครับ โดยการกดที่เส้น stroke ไปที่ Object แล้วกด Expand Appearance นะครับ เห็นไหมครับ จาก stroke นะครับก็จะกลายเป็น mesh แล้วนะครับผม ในคลิปที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ ผมลืมบอกให้ทุกคนแปลงจาก stroke ให้เป็น mesh นะครับ โดยการคลิก Object นะครับ แล้วกด Expand Appearance นะครับ เริ่มจากการกด stroke นะครับนะครับ แล้วคลิก Object Expand Appearance เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการทำเงาแบบนี้ ในคลิปต่อไปนะครับ มาดูว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาพูดอีกนะครับ ขอให้ทุกคนติดตามชมได้ครับ หรือว่าทุกคนต้องการให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆเต็มที่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ